ท่านมาบอกเลยให้ผมไปที่ศาลแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาสื่อให้เราไปนะ
อืม
ได้ยินแต่ว่าไปนะ สามงวด สามงวดนั้นมาถูกคนเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
กันเลย
ต้นแล้วก็ ร่างเขาคือเทพทอง ไม่พอใจก็เลยโต้แย้งกันทีนี้
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับ
โอ้
ถอยออกเลยแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เงียบเลย ครับ
อืม
เลขไม่เข้าเลยค่ะ
ครับเลขไม่เข้าเลย
3 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ3 ปีที่แล้ว
ตอนนี้เริ่มเปิดใหม่ขึ้นหรือยังรู้สึกว่า
ยังเลยครับยัง
ยังไม่เปิดนะ
ครับยังไม่เปิด แต่ก็มีหลายท่านที่เขามาแอบมาขอก็ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
ครับเขามาขอเขาก็ได้
ชาวบ้านเราใช่ไหมคะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าคนเขาศรัทธา ด้วยความจริงใจเขาก็ให้
เขามาขอแบบไหนยังไงเนาะค่ะที่แม่ตะเคียนนี้
ก็ส่วนมากมีแต่เขาจะมานั่งอยู่คนเดียว เขาก็พอถูกนั่นแหละเขาถึงจะมาเซ่นไหว้
อืม
<laughs> ถึงจะรู้ว่าเขาถูกจริงๆ
ค่ะเขาเห็นจากตะเคียนหรือว่าจุดธูปขอหรืออะไร
ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จุดธูปแล้วก็เอาแป้ง
ลูก
ทาแล้วลูบบางทีเขาอาจจะมองเห็นเล็งๆเขาอาจจะมองเห็น
อืมลูกแป้ง
เป็นเลขเลย
ครับ
ครับ
แต่ก่อน ผู้ใหญ่ก็มีแม่ตะเคียนไปเข้าฝันบ่อยมากถูกเลขกับทุกงวดนะครับแต่ก่อนครับ
ใช่ ครับ
อืม
จน FC
บ่อยแล้วก็ตะเคียนตรงนี้ก็ เห็น <laughs> ก็ไปอยู่ด้วยกันเนาะตอนนั้น
ครับ
ตอนที่หลวงพ่อท่านไปสื่อว่าท่านได้อยู่ตรงนี้ ก็ยังไปถ่ายทำมาด้วยกัน
ครับ
หลายปีแล้วแหละแต่จำมันที่ไม่ได้มันนาน
น่าจะ 2 3 4 ปีแล้วมั้งครับ
4 ปี4 ปีนี้แล้วครับ
อืม
ก็ แต่ก็ ยังอยู่อีกประมาณน่าจะประมาณสอง ต้น แต่ว่าท่านยังเงียบๆอยู่แต่ท่านมาสื่อแล้วเลย
ท่านมาซื้อว่าไงบ้างครับตอนนี้
ท่านอยากจะให้
เปิด
ปู่เขามาแล้วตากับยายมา
ตาผู้ใหญ่นะ
ตากับยาย แต่ก็ยังหายเงียบอยู่ เพราะวันหนึ่งผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปนั่งปฏิบัติด้วย <laughs> แล้วก็งานมันเยอะครับทุกวันผมเป็นผู้ใหญ่ก็งานเยอะเลยไม่มี
ผู้ใหญ่งานเยอะ แต่ก่อนก็ซื้อกับแม่ตะเคียนบ่อยนะครับ
เวลานั่ง
วันนี้มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับตัวเลขที่แม่ตะเคียนเห็นว่ามาเลยเห็นมองเห็นเลยตัวเลข มีไหมครับวันนี้
ที่พอจะเห็นก็น่าจะ553
553
553
เอ้าชนกับยายอีก
553
อืม
ชนกับยาย
553 อ๋อครับ
553
553
เป็นเลขฝันหรือเลขแม่ตะเคียนไปสื่อบอก
คือ มันมีความรู้สึกของตัวเอง
อืม
อ๋อ
แต่ว่าผมในส่วนมากถ้าได้มาแล้วผมจะ ไม่เก็บไว้ผมจะปล่อย
จะปล่อย
อืม
มันก็เลยทำให้ผมไม่ถูกเลย
แบบ
เพราะว่าท่านก็ไม่ยอมให้ผมเล่นด้วยเลยผมก็เลย
อืม
ไม่อยากจะเล่น
ก็เลยต้องแบ่งปันนะคะ
แค่แบ่งปัน
แบ่งปันให้ FC นะคะ
ครับ ครับ
553
ครับ
งวดนี้
แต่ก่อน FC ประเทศนอกก็ซื้อถูกเยอะกับของผู้ใหญ่นะ
553
553ตัวเดียวด้วย
ครับ พี่การดาที่ผมส่งให้เขาเมื่องวดที่ผ่านมา <laughs> ผมให้ไป6 6อะไรนะ659
659
659
659งวดเมื่อกี้เนาะ
เข้า
ครับ
เอาเข้าเต็มๆเลย
เฉียดเลย
บนล่าง
เต็มๆเลยนะครับ
เนาะบนล่างนะเนี่ย
บนล่าง
659นะ
แต่ว่าไม่ทราบว่าแกถูกหรือเปล่า
อันนี้
เป็น
อืม
อืม
เลขมาจากที่ไหนครับ659
ก็ แบบว่าเราก็มีความรู้สึกที่ว่าเราชอบ
คือเหมือนสื่อได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืม
มีเซนส์มี
มี
แต่ว่า
เซนส์
เซนส์
จะมีเซนส์นะครับตะเคียนนะครับ
วันนี้ก็พอจะอันนั้นแล้วเนาะ
ครับก็
ก็เป็น
น่าจะ551 55 53
55 53
ห้า
ลองดูกัน
5553
5553 นะคะ
เป็นแนวทางเนาะ
ถ้าเป็นแนวทาง
ครับมีกระดาษเขียนให้เลยดีไหม เดี๋ยวขอกระดาษให้ท่านผู้ใหญ่นะ
เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนั้นสระนู่น ท่านมาบอกเลยให้ผมไปที่สระ
อืม
พอผมไปตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาสื่อให้เราไปนะ
อืม
ได้ยินแต่ว่าไปนะ ไปที่สระ เอ๊ะ ทำไมต้องให้เราไปที่สระ
ครับ
<laughs> ก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยบอกแม่บ้านว่าเดี๋ยวไปที่สระโบราณก่อนนึง
อืม
ไม่รู้ว่าใครให้ไปต้องไปพอไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราจะเป็นลม
โอ
เขาจะเข้า
้
อ๋อ
เหมือนกับเขาจะเข้าสง ทีนี้ผมไปนั่งอยู่คนเดียวมันมีความรู้สึกว่าทำไมเรา อาการดีๆมาพอมาถึงนี้ทำไมเราจะเป็นลมแบบ
หายใจไม่
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
อ๋อ
ครับ ก็เลยกลับมาหาหลวงพ่อสุรินทร์ท่านบอกว่า รู้ไหมนั่นว่าใครตามมา เมื่อกี้ไปไหนก็ไปที่สระโบราณหลวงพ่อนั่นแหละเขาเรียกให้ไปไปทำไมไม่รู้
อืม
ครับที่
<laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาอยากได้สาร
อ๋อ
อ๋อเขาอยากได้สาร
ผมก็ยกมือไหว้บอกว่าแล้วมาตามผมทำไม
ครับ
ตายายเขามาตามผู้ใหญ่อยู่นะเมื่อกี้เขาจะเข้าจะเป็นลมใช่ไหมผมว่าใช่
อืม
นั่นแหละนู่นข้างหลังนู่นไม่เห็นบอกไม่เห็น
อืม
<laughs> เราไม่เห็นนะ
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่า ท่านอยากกินผลไม้
อืม
ถ้าท่านอยากกินผลไม้ไม่ยากหรอกปู่
ขอให้ถูกสามตัว
ขอให้ถูกเดี๋ยวผมจะไปถวายเอง ถ้าผมไม่ถูกให้หลวงพ่อถูกไปผมว่าอย่างนี้หลวงพ่อถูกก็เท่ากับผมถูกเหมือนกันลงไป
อืม
<laughs> ท่านก็เลย พอได้ พอช่วงบ่ายหลวงพ่อถูกเลยถูกประมาณสามใบ
โอ้หลวงพ่อถูกเลย
อืม
ผมก็ขอ
อืม
ประมาณ3,000 บาท ก็เลยพาแม่บ้านไปซื้อผลไม้ก็ไปถวายท่าน
อืม
สามงวด นั้นมาถูกมันเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ตลอด อืม
ที่ปันตะมุมเมื่อ 2-3 งวดที่ผ่านมาเงินเข้ามาเป็นล้าน
เสียงที่มาบอกให้ไปที่สระโบราณเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
คล้ายๆกับเป็นผู้ชาย
เสียงแก่เสียงเด็กเสียง
เป็น คือมันมีความรู้สึกว่าเข้ามาในสมองปุ๊บไปที่ศาลนะ
อืม
ก็เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะใครทำไมต้องให้ผมไปที่ศาลไปเพื่ออะไรเพราะว่าศาลตรงนั้น เขาไม่เคยเปิดเลย
อืม
เป็นศาลโบราณเลยหลังจากนั้นมาซื้อมาตลอด
สื่อมาตลอด
ซื้อให้ ทำให้เรารู้อย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ท่านจะมาบอกตลอด
ค่ะงวดนี้ก็
ก็แต่
553
หลังจากนั้นมาก็ ผมก็ถูกเยอะอยู่พากันพาแม่บ้านไปรำถวายสร้างบ้านให้ท่านสวยอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้พา
โอ้สร้างบ้านได้
ได้
โอ้โหแสดงว่าได้เยอะ
มีคนบริจาคมาได้ประมาณเกือบ 50,000
อ
สร้างบ้านืให้ท่านเลย
ม
ครับเดี๋ยวจะพาทีมงานไปดูเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวจะ
ไปได้เลย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับหลังจากบอกนี่ก่อน
งวดนี้ก็
เสี่ยงดูเด้อครับมีแค่นี้แหละที่จะให้
ก็ ท่านผู้ใหญ่นะคะ ก็บอก55กับ
ผู้ใหญ่สุภโซนนะครับทุกคนมีเส้นนะครับ
53 นะคะ วัดสน วัดเต่าทองนะคะวัดเต่าทองก็
วัดเต่าทองนะครับ ตัวเดียวเลยบอก
เคยดังมาก่อน
แค่นี้ครับ
553
ให้แค่นี้บอก
แค่นี้ครับ
เม็ดเดียวนี่เขาเม็ดเดียวหาง
เอาวันที่ด้วยจ้ะ
วันที่ด้วยนะคะขอวัน
เดียวเลยเนาะ
1 ตุลาคมเนาะ
ที่ 1 ตุลา
ท่านจะมาบอกท่านคือเราตั้งตัวไม่ติด เขาจะมาปุ๊บแค่วิบเดียว
อืม อืม
มันก็เลยมีความรู้สึกว่า มันจะเข้ามาในทรวงอกเลยนะ
อืม
มันเย็นวูบเข้าไปข้างในเลย
ครับ
แบบมีเส้นแบบสัมผัสกับท่านได้
ครับ ครับ
อืม
มันจะมี สัมผัส
แล้วก็ จิตสัมผัสมีเส้นเนาะ
ขอสถานที่นิดนึงค่ะ ท่านผู้ใหญ่
ครับ
ขอสถานที่นิดนึงค่ะ
ขอแบบไหน
สถานที่ที่นี่อะค่ะ
อยากจะเดินทางนะครับ
เผื่อท่านใดอยากจะมาดูอะค่ะ
ครับ ครับก็
เจ้าแม่ตะเคียน
ท่านใดนะครับ ที่มีจิตศรัทธา ครับแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็ปู่ทองแม่ย่าบุญมีแล้วก็ แม่นางการะเกดนะครับ
ครับ
ที่ผมได้ อัญเชิญท่านมาตั้งแต่ 4 ปีที่ผ่านมา
10 ปีที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ก็ท่านใดที่อยากจะ
เดินทางมา
เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชานะครับ ก็มาที่วัดบ้านตะมุมนะครับวัดเต่าทองนะครับอยู่ข้างๆยาหน้าปาร์ค
วัดเต่าทองวัดบ้านตะโมมเนาะ
บ้านตะมุมครับ
วัดเต่าทอง
ตำบลสกาดแล้วผมเนาะ
ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับสุดท้ายนี้ท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ครับก็
ฝากตัวเลขอย่างเดียว
ฝากตัวเลขครับ ก็ให้เราเลือกเอาครับว่าเรา
เป็นเลย
จะเอาตรงนี้มาไว้ข้างหลังข้างหลังไว้ข้างหน้าครับแล้วแต่ความสะดวกครับ
แล้วแต่ชอบเนาะ
แล้วแต่ชอบของคนครับ
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไป
ขอบคุณ
เนาะ
เม็ดเดียวเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่มากๆค่ะ
เม็ดเดียวเลยครับท่านผู้ใหญ่เม็ดเดียวครับ ผู้ใหญ่ซุปเปอร์โซนครับ
บ้านสกาดนะคะ ก็นี่นะคะก็จะเป็น
ผมว่าจะซื้ออยู่
ผู้ใหญ่บอกว่าจะซื้ออยู่
แต่ยังไม่มีเวลาซื้อ
โอเคขอบคุณท่านผู้ใหญ่
หากว่าท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรที่ต้นตะเคียนนะคะ ก็
เป็นแนวทางครับ
บอกแอดมินด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผมให้โชคลาภ FC ทุกคนทุกท่านครับ ท่านก็มีความเมตตานะครับสัญญาไปกันครับผมครับ
ผู้ใหญ่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยมาดูตรงนี้
เอ๊ะ
จะพูดเปลี่ยนมาทีหลังอีกรอบ
มาดูตรงนี้ใช่ไหม ผู้ใหญ่ต้นสีดำ53
แล้วผมไม่ขึ้นมาเข้า
53ไหมนี่353
อืม
สีดำ เลขชนเลขผู้ใหญ่พอดีเลยค่ะ53
สาธุ
ชัดมากเลยค่ะ
ปู่
สาธุสาธุค่ะ
ให้ปู่ย่า
ชัดเนาะ
แม่นาง
ท่านผู้ใหญ่ดูสิ
การะเกดครับผม
ชัดมาก
อืม
ผู้ใหญ่
53
บ้านเลขที่มีบ้านเลขที่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
เอาบ้านเลขที่ตามบ้านที่วัดก็ได้เนาะ
ก็ปูทองย่าบุญมีนะคะ
วัดในบ้านเลขที่เท่าไหร่
วัดเหมือนจะเอ๊ะมันจะมีอยู่นะ
นี่นะคะ ท่านผู้ใหญ่ก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็แจ้งมานะคะ
ฝ่ายท่านในช่วงเวลาเด้อปู่
ขอให้มีโชคมีลาภนะคะก็มาที่
และญาติโยมจะได้มากราบไหว้สักการะท่านอีกครั้งหนึ่ง
วัดเต่าทองได้นะคะ
ตาม
มาร่วมทำบุญกันหรือจะมาส่องเลขหาแนวทางก็มาได้ที่วัดค่ะ
หลานก็ขอบุญบารมีท่านที่ปกปักรักษาอยู่หลานมีโชคมีลาภ
โอ้โอ้มีคนมาขอด้วยนะคะ
ไปที่ศาล